เอาล่ะนะขอกล่าวสวัสดียูทูบเดอะเอ็กซ์ไอบัตนะโคตรเทนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานมาก นะเราคิดดูว่านานขนาดไหนอะ นานโคตร เอ้ยเป็นแต่เจอกันนานแล้วนะท่านผู้ชม ก็เจอช่องกากา ช่องปอ เออเอาเถอะเอาเถอะก็วันนี้เราจะมาเล่น ไม่ใช่เล่นดิ <coughs> วันนี้เราจะมาสอนเล่นกัสนะ สำหรับ ผู้เล่นใหม่ ขอแนะนำกัสแม่งโคตรของดีเลย โอเค แต่นี่คือวิญญาณ อันนี้ก็ เป็นโล่กับพลังชีวิต <coughs> ความสามารถของกัสก็ นี่เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะ ความสามารถของกัสก็ถ้าเรามันจะปล่อยลูกโป่งออกไปใช่ไหม นะครับ ถ้าครบประมาณ 3 ครั้งจะมีวิญญาณออกมา ใช่แต่โล่ระยะไม่มี damage นะ เพราะว่าแบบ ผมลองทำแล้วมันไม่มี damage แหละ เนี่ยที่แท้มันก็คือ เนี่ยมันคล้าย เนี่ย การโทเทมอย่างเงี้ย และไอ้ที่เป็น star แบบไม่ใช่ star ดิอุปกรณ์เสริมก็คือ เราเปิดวิญญาณงูๆใช่แต่แรงนะ ใช่ก็ <coughs> วิญญาณนี้ก็ช่วยได้ดีนะเนี่ยคอยดูนะ ดูเลือดผมนะ <coughs> เนี่ยนี่วิญญาณมันจะเด้งก็คือเพิ่มเลือด 2,000 แต่มันต้องใส่อุปกรณ์ star power นะ เพราะว่า <coughs> มันเพิ่มเลือดได้ทีละพัน และโล่ที่ ป้องกันได้ หรือว่าส่งให้เพื่อนก็ได้นะ เออใช่อีกอย่างคือก็ สายสนับสนุนอีกตัวเลยนะที่ผมจับมาเล่นบ่อยมากเลยนะถือว่าแบบ ตัวนี้ดีมากเลยนะ เอาไปเล่นหลัดละ ความกลัวมัน support โคตร ผมแนะนำ combo อีกอย่างหนึ่งก็คือโรซ่ากับกัส ก็คือให้กัสเปิดโล่ให้โรซ่าให้โล่แตกเสร็จแล้วก็โรซ่าเปิดโล่อีกไง นี่แหละเคล็ดลับ ผมลองไปใช้ละ โคตรถึกแล้วตายยากชิบหายละ ผมขอแนะนำเลยนะ bye สยละ ไปละ